สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง จิตวิทยาความมั่งคั่งนะครับผมก็4ขั้นตอนสู่ความร่ำรวยนะครับผม ก็หัวข้อในครั้งนี้ก็เป็นหัวข้อที่ Exclusive นะครับผมมากๆเพราะว่าเป็นหัวข้อที่ ไม่ได้พูดอยู่บนทฤษฎีหอคอยงาช้างนะครับผม สามารถจับต้องได้จริงและเป็นหัวข้อที่ ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์คนหลายๆคนเพราะว่าเป็นหัวข้อ แบบว่าสามารถดีผมพูดไปแล้วว่าสามารถปฏิบัติตามได้จริงถ้าเอาไปปฏิบัติจริงคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินของคุณได้ นะครับผม ผมจะบอกว่าสิ่งที่จำเป็นอย่างแรกเป็นขั้นตอนในการปฏิบัติถ้าปฏิบัติได้นะครับผม ก็รีบไปปฏิบัติเลยเพราะว่าถ้ายิ่งรีบได้ยิ่งดีนะครับผม คนที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยเงินทองได้ แล้วก็หรือประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแหละอย่างแรกเลยคือคนที่ผมจะบอกว่าไม่ว่าทำอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะรวยร้อยล้าน คุณจะรวยพันล้าน คุณจะ หวังว่าคุณจะทำงานชิ้นนี้สำเร็จหรือคุณจะไปเปิดบริษัททำความสะอาด หรือว่าคุณจะความสะอาดในที่นี้คือบริษัททำความสะอาดร้อยล้านนะไม่ใช่บริษัททำความสะอาดกระจอกกระจอก ผมจะบอกว่าคุณต้องมีความคิดริเริ่มก่อน ความคิดริเริ่มสำคัญมาก เพราะว่าคุณต้องมีความคิดริเริ่มว่าคุณจะทำอะไรกันแน่เขาเรียกว่าความคิดต้องปิ๊งแวบขึ้นมาก่อนว่าคุณจะทำอะไรแล้วเรียกสิ่งนี้ว่าไอเดีย ถ้าคุณไม่มีไอเดียจบ ถ้าคุณไม่ขอพูดแบบแรงๆว่าไม่มีไอเดียคือจบเลยนะเพราะว่าหมายถึงว่าคุณไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันแน่ อย่างเช่นว่ามีเด็ก2คนเด็กคนแรกว่าคิดว่า เขาจะเป็นยูทูบเบอร์เด็กคนที่2ไม่รู้ ใช้คำนี้นะไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้อนาคตไม่รู้เหนือรู้ใต้ว่าจะทำอะไรกันแน่เป็นเด็กนักเรียนมาเล็กเกเรไปวันๆ แล้วเขาจะไปประสบความสำเร็จอะไรระหว่างเด็กคนแรก ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนกับเด็กคนที่2ประสบความสำเร็จก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะเขาไม่มีเป้าหมายในหัวนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความคิดที่เริ่มหรือไอเดียก่อน แต่ใครจะรู้ว่าเด็กคนที่2ก็อาจจะมีไอเดียหรือว่ามีความคิดที่เริ่มขึ้นมาสักวันก็ได้ ว่าจะทำอะไรกันแน่เพราะฉะนั้นถามว่าบางคนอย่าพูดนะว่าไม่แน่หรอกชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน เพราะว่าเด็กคนที่2ก็อาจจะมีความคิดที่เริ่มขึ้นสักวันแต่เราอย่าพูดถึงเรื่องนั้นเราพูดว่าคุณต้องมีไอเดียหรือความคิดที่เริ่มขึ้นมาให้ได้เสียก่อน นี่คือข้อสำคัญคือข้อแรกสำคัญมากคือไอเดีย จะบอกว่าคนที่เก่งๆมีเยอะแยะนะบนโลกเนี้ยคนที่เก่งๆมีเยอะแยะว่าเก่งคอม เก่งในเรื่องของ กีฬาเก่งในเรื่องของโอ๊ยเยอะแยะเราหาคนเก่งเยอะแยะไปหมดแต่คุณหาคนที่มีไอเดียคนหนึ่งอะ ยากมาก ไอเดียในที่นี้ก็เป็นไอเดียที่ใช้ได้แต่ผมจะบอกว่าไอเดียทุกอย่างเกิดประโยชน์ได้หมด ถ้าคุณรู้จักใช้มัน แล้วไอเดียนั้นต้อง เกิดก็คือความจริงผมจะพูดในข้อที่3ทำไงให้ไอเดียเกิดผมจะบอกว่าไอเดียทุกอย่างเป็นเงินได้หมดนะถ้ามันได้ลงมือสร้างสรรค์ลงไปแล้วอันนี้พูดไปแล้วได้ลงมือสร้างสรรค์ทำลงไปเพราะฉะนั้นถามว่าไอเดียมันเกิดอ่ะ คุณต้องทำไงให้มันเกิดก็คือคุณต้องคิดก่อนว่าไอเดียเนี่ยและไอเดียตรงนั้นต้องเกิดการสร้างสรรค์และปฏิรูป ก็คือต้องมีไอเดียก่อนนั่นเองข้อแรกนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรคุณต้องมีการมีไอเดียหรือการ เขาเรียกว่า ความคิดริเริ่ม อย่างที่สองคือคิดอย่างเดียวไม่ได้ คุณจะต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า เช่นคุณอาจจะปิ๊งแบบ คิดว่า ถ้าฉันรวย100 ล้านก็ดีนะ แล้วก็ไม่ปรารถนา คุณก็ลืมปิ๊งความคิดมันก็เหมือนลูกโป่งที่ขึ้นมาลูกโป่งแบบว่าในการ์ตูนอะในมังงะคิดขึ้นมาเป็นลูกโป่งแล้วก็ มีใครมาจิ้มปุ๊บแตกปั๊บ คุณจะต้องคิดและให้ความคิดนั้นมัน ตกผลึกและอยู่ยาวก็คือหมายถึงคุณต้องปรารถนาใส่พลังให้กับความคิดนั้น ว่าฉันจะ เขาเรียกว่าดื่มด่ำความรู้สึกกับความคิดนั้น เช่นคุณปรารถนา100 ล้านคุณปรารถนาจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังไม่ใช่ว่าอยากปรารถนาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วก็ หายไป แล้วก็คุณต้องปรารถนาว่าฉันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะดีไหมมีความรู้สึกที่จะยินดีกับมันมากแค่ไหนฉันจะอิ่มเอมฉันจะมีแฟนคลับเท่าไหร่ฉันจะอะไรไงคุณต้อง ปรารถนามันอย่างเข้มข้นจินตนาการแล้วก็สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนาต้องตอบโจทย์ให้กับคนหมู่มากด้วยจะได้ยิ่งดี ทำไมเหรอทำไมต้องตอบโจทย์ให้กับคนหมู่มากเพราะว่าถ้าสิ่งที่คุณคิดตอบโจทย์คนหมู่มาก คุณเชื่อไหมว่ามีจิตเหนือสำนึกอยู่ข้างบน ผมจะบอกว่า ถ้าคุณเชื่อจิตวิทยาข้อนี้ของผมคุณต้องเชื่อในสิ่งลี้ลับและจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกด้วยว่าบนโลกเนี้ย มันมีเทวดามันมีนางฟ้ามันมีสิ่งลี้ลับอะไรมากมายเราไม่ได้เรียกว่าเทวดานางฟ้าก็ได้ถ้าเกิดใครที่ไม่เชื่อในศาสนาแต่ว่ามันมีสิ่งที่ ดลบันดาลคุณอยู่ ที่เพราะความคิดของคุณไม่ได้ออกมาจากความคิดของคุณนี่คือหลักปรัชญานะแต่มันออกมาจาก ใครสักคนที่กำหนด ความคิดของคุณอยู่ซึ่งก็คือตัวคุณนั่นแหละแต่เป็นตัวคุณที่ไม่ใช่ตัวคุณอันนี้ผมจะไม่เจาะลึกมากนะเพราะมันเป็นปรัชญาระดับสูงเพราะคุณไม่ได้เป็นคนคิดความคิดของคุณเองขึ้นมามันมีตัวอีกตัวหนึ่งคอยคิดความคิดให้กับคุณซึ่งก็คือจิตเหนือสำนึกจิตใต้สำนึกก็คือตัวที่คิดให้แต่จิตเหนือสำนึกจะเป็นตัวที่สร้างความคิดให้คุณอีกในระดับหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเราไม่พูดเรื่องนี้แต่ว่าผมจะบอกว่าจินตนาการเนี่ยแหละคุณต้องคิดให้มันเข้มข้นและอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่คุณคิดต้องเป็นประโยชน์ ต่อผู้คนจำนวนมากคุณจะยิ่งได้รับเงินจำนวนมากหรือสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จจะยิ่งทำประโยชน์ให้กับคุณมากมายมากขึ้นเท่านั้น นะครับผม ก็คือข้อแรก ความคิดริเริ่มต้องมีไอเดียก่อนอย่างที่สองคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าคุณต้องคิดให้มัน ตกผลึกอย่างที่สามพอปรารถนาอย่างแรงกล้ามีความคิดริเริ่มแล้วทำไงต่อลงมือทำ วางแผน เขียนแปลน action ถ้าคุณไม่วางแผนคุณไม่ลงมือทำ ไม่เขียนแปลน มันจะได้ผลเหรอก็คือคุณคิดตกผลึก พอตกผลึกแล้วคุณไม่ลงมือทำ มันจะเกิดผลเหรอก็คือเนี่ยข้อสำคัญมากนะก็คือการวางแผน เขียนแปลนแล้วก็ action เป็นข้อสำคัญมาก พูดง่ายๆคือทั้งหมดในที่เนี้ย สำคัญเป็นอันดับ2แต่ผมจะพูดว่าสำคัญเป็นอันดับแรกคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามา ดูข้อที่4กันแต่เรามาดูข้อที่3ก่อนผมจะบอกว่าคนที่เขียนเป้าหมายลงไป ในกระดาษว่า แบบแปลนเราเรียกว่าการเขียนแผนก็แล้วกันว่า วันนี้จะทำอะไรพรุ่งนี้จะทำอะไรพรุ่งนี้แผนเป็นงี้เป็นงี้เป็นงี้ก็คือเขียนแผนนั่นแหละว่า ควรจะทำยังไงต่อในชีวิตของคุณกันแน่ สมัยก่อนเนี่ย เราจะนิยมเขียนไดอารี่ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขียนกันหรือเปล่านะเขียนไดอารี่กันแล้วพอเขียนไดอารี่บางคนเขียนแบบลึกซึ้งมากหรือบางคนเขียนในสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วย เช่นเขียนในเรื่องบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะก็คือเขียนในแบบว่า เขียนในสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือเขาเรียกว่าเขียนแบบว่าเกิดไปแล้วทั้งที่ยังไม่เกิดเช่นคุณยังไม่ได้รวยเลยแต่คุณเขียนว่าคุณเป็นเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือกลเม็ดอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ก็คือเขียนสิ่งที่ยังไม่เกิดเปรียบเสมือนว่าเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็เก็บพับใส่ไว้ในที่ปลอดภัยไม่ให้ใครเห็นถามว่ามันมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมไม่ให้ใครเห็นก็เพราะถ้าคนเห็นจะหาว่าคุณบ้า นะครับผมเพราะฉะนั้นเก็บไปในที่ปลอดภัยถ้าคุณเชื่อผมเก็บสิ่งนั้นไว้ในที่ปลอดภัย แล้วก็พอได้คุณทำสิ่งนี้เนี่ยลงมือทำแล้วเนี่ยเขียนแบบแปลน ลงมือไป action ทำสิ่งที่คุณอยากจะทำ สิ่งที่คุณ คิดปรารถนาว่าอยากจะเป็นอยากจะทำอยากจะมี แต่ถามว่าการลงมือทำเนี่ยถ้าคุณไม่วางแผนเลยมันจะได้ไหมคุณก็ต้องมีการวางแผนก่อนคิดวิเคราะห์ก่อนแล้วก็ลงมือทำนะครับผม แล้วพอลงมือทำอะไรต่างๆเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าทำไมการลงมือทำมันถึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ผมจะบอกว่าการคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนที่จะลงมือทำก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่าจีนญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพอมีการปฏิวัติการปกครองเนี่ย มียุคหนึ่งนะเขาบอกว่านักบริหารที่มีเส้นลายมือขาดอันนี้ผมเป็นหมอดูลายมือไงผมเคยทำคลิปลายมือขาดไปด้วยว่าเขาเป็นคนยังไงว่าคุณก็ลองไปดูคลิปเกี่ยวกับเส้นลายมือขาดของผมได้ไม่ก็คือเสิร์ชไปนะไม่รู้อยู่บ่ ก็คือเส้นลายมือขาด ผมจะบอกว่าคนที่เส้นลายมือขาดผมอธิบายอย่างหนึ่งว่าเป็นคนที่ใจเด็ดใจเด็ดขาดยากุซ่าส่วนใหญ่เส้นลายมือขาดนะครับผม ได้ทำการประหารนะครับผมหรือกำจัดกวาดล้างเลยก็ได้พวกนักวิชาการก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่จะ กวาดล้างพวกอื่นทำไมถึงต้องกำจัดนักวิชาการก่อน เพราะว่าเขาเป็นเสี้ยนหนามของความเจริญถามว่าหลายคนจะบอกอ้าวทำไมต้องกำจัดนักวิชาการเป็นพวกนักคิดนักวิเคราะห์ไม่ใช่เหรอ ผมจะบอกว่าพวกนั้นเป็นพวกช่างติช่างวิจารณ์แล้วไม่ยอมลงมือทำเสียทีเพราะฉะนั้นถามว่าพวกเนี้ย พวกนักปกครองที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะคิดว่าพวกนักวิชาการพวก ที่วันๆเอาแต่เลียแข้งเลียขาเจ้านายเนี่ย แล้วก็มัวแต่ติไว้ว่าอันนี้ไม่น่าจะเกิด ทำให้การลงมือทำทำให้การเปลี่ยนแปลงมันไม่เกิดขึ้นสักทีเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นสักทีเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเป็นผลเสียเพราะฉะนั้นนักวิชาการก็แย้งเต็มที่สุดท้ายจับไปประหารหมด นะครับผมว่าไม่เกิดการลงมือทำสักที เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้อันนี้ไม่ได้บอกให้ใช้ความรุนแรงนะแต่ผมก็จะบอกว่า นี่คือการปฏิวัติในสมัยก่อนของจีนญี่ปุ่นคือกำจัดนักวิชาการทิ้งก่อน เพราะว่าพวกนี้เป็นคนที่ใช้เหตุผลมากเกินไป นะครับผมแต่ผมจะบอกว่าการวางแผนการวางแบบแผนการคิดวิเคราะห์ก็สำคัญ แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดวิเคราะห์มีความปรารถนาความคิดริเริ่ม แล้วไม่ลงมือทำสักที ผมจะบอกว่าบางทีข้อนี้อาจจะสำคัญที่สุดด้วยซ้ำไป นะครับผม ต่อไปข้อสุดท้ายถ้าเกิดคุณคิดริเริ่มมีไอเดียไอเดียนี่คือคิดถามว่าทำไมไอเดียถึงสำคัญ ไอเดียนี่คือพอคิดถามว่าคนเราจะไม่เกิดอะไรได้เลยไม่เกิดข้อที่ประสบความสำเร็จได้เลยถ้าเกิดคุณไม่มีไอเดียและความคิดริเริ่มเช่นคุณไม่เกิดตกผลึกว่าคุณจะทำอะไร มันก็ไม่เกิดข้อต่อไปต่อไปก็คือความปรารถนาคุณต้องมีความปรารถนาเพื่อให้บิ้วอารมณ์ให้มันเกิดการลงมือทำพอคุณลงมือทำปุ๊บนั่นคือ ก็ได้ลงมือทำแล้วก็คือ success แต่ยังไม่ success 100% เพราะว่ามันก็คือลงมือทำแล้วแต่คือรอผลและต่อไปคือขั้นตอนของ หมู่ สมมติว่าคุณคิดคุณปรารถนาคุณลงมือทำนี่ผมทวนนะ action วางแผนลงมือทำ คิดริเริ่มวางแผนลงมือทำไปเรียบร้อยแล้วและมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าด้วยเพื่อให้มันเกิดการ action เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปพอ action เสร็จก็คือปล่อยวาง ถามว่าปล่อยวางก็ดูเหมือนว่าทำไมต้องปล่อยวางเราวางแล้วเหรอมันไม่ใช่ เพราะว่าการวางเนี่ย จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ย มันเข้ามา เพราะถ้าเกิดคุณไม่วางคุณมัวแต่อันนี้ผมบอกเหตุผลให้คุณคิดเอานะว่าถ้าเกิดคุณ ไม่วางคุณมัวแต่กระวนกระวายเหมือนกับคุณซื้อหุ้นน่ะคุณซื้อทุน ABC ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณก็ โอ้ยมันจะขึ้นหรือเปล่าวะมันจะขึ้นหรือเปล่าวะมันไม่ขึ้นหรอกครับเพราะคุณใจกระวนกระวายเหมือนน้ำที่เขย่าอยู่ในแก้วมันไม่ขึ้นหรอกพอคุณส่งพลังงานลบๆไป ว่าคุณยึดติดความยึดติดพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าให้ปล่อยวาง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างความจริงพระพุทธเจ้า ไม่รู้เข้ามาเบี่ยงเบนกันหรือเปล่านะว่าปล่อยวางก็คือการวางเฉยแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปแล้วก็ไม่ยึดติดไม่เอาอะไรกลับมาอีกแล้วความจริงผิด ความจริงปล่อยวางที่นี่หมายถึงปล่อยวางแล้วก็ไม่คิดถึงมันอีกลืมมันไป แล้วมันก็จะมาสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาคุณเอง นี่คือเคล็ดลับสุดยอดที่ผมจะบอก แต่ว่าคุณต้องปล่อยวางจริงๆนะแล้วมันก็จะกลับมาหาคุณคือคุณไม่คิดอะไรถึงมันไปทำอะไรหลั่นล้าเล่นๆไป แล้วมันก็จะกลับมาก็คือหมายถึงว่าคุณต้องทำให้ดีที่สุดไปแล้วนะเช่นถ้าเกิดคุณทำอย่างดีที่สุดคุณทำเต็มที่ที่สุดแล้ว action เต็มที่ที่สุดแล้วอ่ะแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้ไปคิดถึงมันไม่ใช่ไป ขยันขยันขยันให้มันเกิดขึ้น นั่นคือไม่ได้ช่วยอะไรคุณ เพราะฉะนั้นปล่อยวางในที่นี้หมายถึงว่าปล่อยวางผลลัพธ์ไง เพราะฉะนั้นเวลาคุณดูหุ้นน่ะเวลาคุณเปิดมือถือมาดูหุ้นถามว่าคุณคิดว่าอยากให้หุ้นตัวนี้มันขึ้นมาลงมันไม่เป็นไปตามคุณหรอก เวลาคนที่ลงทุนหุ้นจะรู้ดีว่าเวลาที่คุณ เฝ้าหน้าจอทั้งวันมันได้ไหมส่วนใหญ่ไม่ได้ครับเฝ้าหน้าจอแล้วลุ้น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 เนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะไม่ได้มันมักจะตรงกันข้ามกับที่คุณคิดเช่นอยากให้มันขึ้นมันเสือกลงอยากให้มันลงมันขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าคุณส่งจิตโดยที่ยึดติดกับมันทำให้มัน แกล้งคุณเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีจิตที่ยึดติด เราเอาคำของพระเจ้ามาพูดว่าจงปล่อยวางจงอย่ายึดติดแล้วทุกอย่างจะดี นะครับผมนี่คือปล่อยวาง ข้อนี้ถามว่าคนทำกันยากมาก นะครับผมก็ความคิดริเริ่มต้องมีไอเดียก่อนทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณไม่มีความคิดริเริ่มและอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญคุณลองไม่มีความคิดริเริ่มดูสิ ว่าคุณจะทำอะไรกันแน่ทุกอย่างข้อ3 4 5ไอ้ข้อ2ข้อ3ข้อ4พังหมดครับ แล้วลงมือทำ แล้วก็ไอ้ข้อ2คือความปรารถนาข้อ3คือลงมือทำข้อ4คือปล่อยวางนะครับผมทวนซ้ำริเริ่ม ความคิดริเริ่มนะครับหรือไอเดีย ความปรารถนาอย่างแรงกล้าคิดถึงมัน แล้วก็ลงมือทำ ก็คือวางแผนเขียนแผนแล้วก็ action คือต้องวางแผนก่อนแล้วก็ ปล่อยวางพอลงมือทำเสร็จก็ปล่อยวางอันนี้ความจริงผมได้พูดไปหลาย เขาเรียกว่าอะไรนะพูดไปหลายคำแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดใครลองทวนฟังซ้ำหลายรอบ ผมก็จะรู้ความหมายผมพูดว่ามันค่อนข้างที่ต้องหาความหมายลึกซึ้งในตัวของมัน นะครับผม ก็จบไปสำหรับ4ขั้นตอนสู่ความร่ำรวยจิตวิทยาความมั่งคั่งนะครับผม ก็หัวข้อเนี้ยเป็นหัวข้อที่ อยู่ในกฎแรงดึงดูดและอยู่ในหลักจิตวิทยานะครับผม มันอยู่ใน เขาเรียกว่าเวทมนต์ได้ด้วยนะเวทมนต์ของพวก คนโบราณที่เป็นของชาวตะวันตกแต่ชาวตะวันตกเอาข้อเนี่ย มันไม่ถือว่าโบราณมากหรอกเพราะมันเอาข้อเนี้ยมาตะวันตกเพิ่งรู้ข้อนี้นะแต่ตะวันตกชาวตะวันตกเนี่ยเอาข้อนี้มาจากหลักพระพุทธศาสนานั่นเองคือ4ขั้นตอนนี้เอามาจากหลักพระพุทธศาสนา นะครับผมถ้าเราพูดตามตรงแล้วนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมเป็นหมอดูลายมือไพ่24ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่24กับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็กดทักไปใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมเป็นโค้ชนะครับผมก็แล้วก็ดูลายมือไพ่24ผ่านทางไลน์ดีทาระ256นะครับผม ก็ผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ดูเต็มที่ speakerphone ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ นะครับผมก็มีวิธีหนึ่งคือจะดูลายมืออย่างเดียวหรือจะดูไพ่24อย่างเดียวหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะครับผมใครที่ต้องการดู ผ่านทาง Line Official Account หรือว่า Line OA ก็ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างมี2ทางคือ Line ID ท้า26กับ Line OA นะครับผมพอผมเพิ่มช่องทางใหม่ทาง Line OA ก็ สมมติใครอยากกดติดตาม Line OA หรือ Line Official Account ก็เข้าไปกดติดตามกดเป็นเพื่อนได้นะครับทาง Line OA Line Official Account ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line Official Account Line OA ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารกันใหม่ๆใน Line OA Line Official Account มี2ช่องทางนะครับผม Line OA กับ Line ID 256ก็ มาช่องทางไหนก็ได้ถ้าช่องทางไหนผมไม่ตอบก็มาอีกช่องทางหนึ่งได้นะครับผมต้องสอบสักช่องทางหนึ่งนี่แหละก็ประมาณนี้นะครับผม ช่องทางไลน์เป็นช่องทางไลน์อยู่นะครับ Line ID ทา2 6แต่ว่าช่องทางที่ผมเพิ่มมาใหม่เป็น Line OA ก็เข้าใจตรงกันนะครับผม ก็ ผมมีอีกวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดูลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งตัวเลขที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ ก็เป็นแบบ VIP ที่สำนักงานนะครับผม ก็ชุดใหญ่ไฟกะพริบทั้งหมดแบบโค้ชกันตัวๆโค้ชกันเป็นๆโค้ชแบบที่เต็มที่ให้คุณไปแบบว่าแบบว่าจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้ไปเลยแบบยาวๆไปเลย กับอีกวิธีหนึ่งคือที่ สำนักงานเหมือนกันก็คือลายมือไพ่ยิปซีจำกัดที่1 ชั่วโมงครึ่งเป็นแบบธรรมดา ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเพื่อการแจ้งเตือนใหม่ๆก็กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วย เพื่อให้ญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงคุณได้รับสิ่งที่ดีๆ ก็ฝากกดแชร์ไปเยอะๆเพื่อให้เขาได้รับสิ่งที่ดีๆกันนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ